เห็นว่าตัว
Аника
เดี๋ยวไปดามอยน้ำ Почему ты сюда? А? Это куда-то отсюда?
Айда, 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 посмотрим. Что ты хочешь?
Почему ты сюда? А? Это куда-то отсюда? I not. <laughs> Беги, да? I know беги. ตอนนี้ก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน I know привет. Привет. <laughs> Садись, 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 да. ฮะฮะฮะน่ะ Это мама. Это мама. Это папа. เห็นว่าตัวเด้อ
Аника
เดี๋ยวไปดามอยน้ำห้องอรัญญาเดี๋ยวต้องจัดใหม่แล้วค่ะ ไอ้นุชอาตาไอ้นุชตอนนี้ยาก็มาถึงห้องแล้วนะคะค่ะบรรยากาศข้างนอก ตรงนั้นก็เวลาหน้า summer นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีหิมะอยู่ ก็ดูไม่ค่อยงามตาเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศนะคะน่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 ะเนี่ยเดี๋ยวรอจัดห้องก่อนนะคะ
Айда, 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 посмотрим. Что ты хочешь сказать?
А Паулу тебя снимает скрытый момент, хотя нет, совсем скрытый.
М.
Да. Скажите пару слов о нашем приезде. Снимай сестру. Нет, чего? Кингал.
Привет, I know привет.
А я думал, это Артур.
อันนี้ก็จะเป็นของที่ยาเก็บไว้นะคะ เวลายามาพัก โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> คนหน่อยคนหน่อยมาเล่นห้องน้ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องอาตุ๊ดก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ ที่เคยอยู่กันก่อนที่จะไปอยู่คาซานและไปทำงานที่คาซานนะคะ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่บ้านคุณปู่คุณย่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้องอาตุ๊ดนะคะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นห้องของรามีนนะคะ ครับผม ส่วน ห้องตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องของรามีนเอาไว้ทำงานนะคะ แล้วก็จะนอนสองห้องนี้นะคะ ตอนที่ยามาถึงของเต็มห้องเลยค่ะ ยาเพิ่งจะเคลียร์เสร็จนะคะ ยาก็เลยถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะคะ ตุ๊ดกาวัสดีพี่เวียส สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ค่ะ ตอนนี้น้องอาตุ๊ดก็ถึงบ้านคุณปู่คุณย่าแล้วนะคะ ก็พากันเก็บของ แต่ว่าของยังเก็บยังเข้าที่เข้าทางยังไม่หมดนะคะ แล้วก็เก็บของไปนิดๆหน่อยๆบ้างแล้วนะคะ ส่วน นี่ก็เป็นรามีนะคะกับคุณพ่อ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคุณพ่อ รามีนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น ห้องทำกับข้าวนะคะ
ดีบ่
สำบายดีบ่ ทุกคนว่าไง
ทุกคน
สำบายดีบ่ครับเหมือนนะ อ๋อระวังตกเด้อลูกระวังตก เพิ่นก็แล่นไปแล่นมาเนาะค่ะ สวัสดีครับ น้องอาตุตนอนแล้วนะครับ น้องอาตุตถึงบ้านแล้วครับ อันนี้ก็ที่นอนน้องอาตุตเนี่ย สปาโกโนซิ
Спокойно.
Как дела? Хорошо. Дела? Хорошо?
Дай чай. Добавляй.
Ngapa Yoran?